วิธีถอนเงินใน TikTok Shop นะครับ เราเดินทางมาถึงตอนที่บัญชี TikTok Shop ของเราเนี่ยก็คือปิดแล้วก็ตุยเย่วัตานาเบะไอโกะไปเรียบร้อยเนาะเกิดจากอะไรนะครับเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังมาแชร์ประสบการณ์แล้วกัน คือก่อนหน้านี้เนี่ยเรามาดูแจ้งเตือนครับ อันนี้คือแจ้งเตือนที่เขาบอกนะ คำสั่งซื้อปลอม มันปลอมได้ยังไง มันเกิดขึ้นได้ยังไง เกิดขึ้นจากผมจัดโปรโมชั่นนะ จัดโปรโมชั่นพวก flash sale พวกใส่ราคาอะไรพวกเนี้ย เสร็จทีนี้คือเราไปตั้งราคาผิด จากตั้งใจที่จะลด 5 บาท 10 บาท ดันไปเป็นเหลือราคาขายแค่ 5 บาท 10 บาท แล้ววันนั้นอ่ะลูกค้าคือแบบสั่งมาแบบประมาณ 200-300 ออเดอร์ ผมก็เลยไปไล่กดยกเลิกให้หมดเลย คือไม่งั้นคือแบบขาดทุนยับนะครับ มา ทีเนี้ยมันก็เกิดเหตุการณ์แบบนี้มาแล้ว ก็ส่งเรื่องตรวจสอบนู่นนั่นนี่ไป ก็รอสถานะทำได้แค่รอนะครับ โอเค ทีนี้เนี่ยวิธีถอนเงินก็ไม่ยากให้ทุกคนเข้ามาที่ หน้า TikTok Shop ของเรา seller th tiktok tiktok com เนาะ มาหลังจากนั้นให้เข้ามาสู่หน้านี้ ตอนนี้ร้านค้าแบบนิ่งสนิทนะครับ มาที่การถอนเงิน การเงิน ทีนี้ไปที่การถอนนะครับ การถอนเนี่ยจะแบ่งเป็น2อัน ก็คือสามารถถอนได้ก็คือยอดเนี่ย ทั้งหมดที่เราสามารถถอนได้ ส่วนที่จะชำระเงินตัวนี้ก็คืออาจจะมียอดคงเหลือนะเหลือเท่าไหร่ที่ TikTok ยังไม่ชำระเรา เกิดจากบางทีคือสินค้าที่เราส่งไปเนี่ยมันมียอดคำสั่งซื้อมียอดขายเข้ามา แต่ของยังไม่ได้ถึงลูกค้ายังไม่ตัดเงินเข้าระบบ ก็จะยังถอนไม่ได้นะครับ ถอนได้จริงๆก็คือสถานะนี้เนาะ ทีนี้เราก็กดปุ่มมันก็จะมีประวัตินะเป็นยังไงบ้างอะประวัติทั้งหมดมีการชำระเงินการถอนรายได้อะไรอย่างเงี้ย ทีนี้เราก็กดถอนตรงนี้ครับปึ๊บกดเข้าไปเลย มีหมายเหตุอีกนิดนึงมาดูกัน เมื่อกี้ลืมแจ้งหมายเหตุ อัปเดตเนาะนี่3 กรกฎาคมหลังเที่ยงคืนก็คือเป็น time zone ของประเทศไทย ทีนี้การถอนก็คือกดเข้าไปตรงนี้ กดเข้าไปเราก็จะสามารถระบุได้นะว่าเราจะถอนเท่าไหร่นะครับ ขั้นต่ำคือ 0.01 บาท จะถอนไหมก็ยังไม่ถอน อ่ะ วิธีการก็คือเราสามารถเลือกได้นะว่าเราจะโอนเงินไปที่ไหนก็คือบัญชีที่เราเพิ่มไว้ให้ตรงกับบัตรประชาชนเรานะครับหรือว่าเอกสารที่เรายื่นไปก่อนหน้านี้ แต่ตอนนี้มันอัปเดตอีกแล้วก็คือเราสามารถจัดการตัวนี้ เพิ่มบัญชี ได้ไหม อ้าวลบออกแล้ว สรุปคือลบออกแล้วนะ ขอดูตัวนี้หน่อย ปึ๊บ ตั้งค่าเราเพิ่มไม่ได้แล้ว ก่อนหน้านี้จะมีตัวหนึ่งที่สามารถที่จะเพิ่มบัญชีสำหรับการรับโอนได้นะครับ ก็ไม่เป็นไร ให้เรายึดตามที่เราเคยเพิ่มไว้ที่ตรงเอกสารบัตรประชาชนพาสปอร์ตต่างๆ ทีนี้เราก็ระบุจำนวนเงินเลย 16,746 โอเค .50 อ่ะ เอาให้หมด ก็กดดำเนินการต่อครับ อันนี้คือยอดนะ ยอดที่เขาจะโอนให้เรา หลังจากนั้นก็คือกดยืนยันตัวนี้ได้เลย ปึ๊บ เรียบร้อย ทีนี้ก็รอนะครับ รอ นี่ คุณควรจะได้รับเงินภายใน 3-5 วัน นานไหมก็แอบนานนิดนึง แต่ก็ไม่เป็นไร ก็รอได้นะครับ ไม่เดือดร้อนเรื่องเงิน วาซาน เดือดร้อน เดือดร้อน โอเค ก็รอนะครับ รอหลังจากนั้นก็คือเงินก็จะถูกโอนเข้าในบัญชีของเรานั่นแหละ สำหรับบางคนที่บอกว่ามันนานจัง พยายามอย่าถอนเสาร์อาทิตย์นะครับ เน้นถอนวันธรรมดาเนาะ สถานะตอนนี้ก็คือ 00 เพราะว่าเรากดถอนเงินไปแล้วนะครับ มีประวัติถอนไหมมาดู ประวัติยังไม่ขึ้นนะ รอ ประมาณนี้ อันนี้คือวิธีการถอนเงินครับ ยังไงก็ฝากกดหัวใจ กดติดตาม Subscribe แล้วก็อย่าลืมแชร์ให้เพื่อนๆคุณด้วยครับ